ผมว่าแบบนี้มันอนุทินเขาฉลาดไง เขารู้จักว่ารัฐธรรมนูญมันเป็นยังไง แล้วเขาใช้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญมาทำประโยชน์ให้แก่เขา
คำว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงจะไม่มีจะไม่เกิดถ้า นักการเมืองยังเล่นเกี่ยวกับผลประโยชน์ของตัวเอง
ใครก็ได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะบริหารดีขึ้นใช่ไหมคุณจะมองแต่ว่าคุณจะเอาเฉพาะพวกคุณคุณจะเอาแต่ว่าพวกคุณยังไง อย่าเอาแต่ว่าพวกคุณให้มองคนรากหญ้า
ก็ตอนนี้ต้องถ้าสองคนเป็นไฟบังคับก็อนุทินดีกว่าครับ มันถูกข้อบังคับไปแล้วอะถ้าเขาผิดคำสัญญาด้วยมันก็จะเสียผลประโยชน์ในการเลือกตั้งของเขาด้วย
ผมว่ามันก็ไม่มีคนเหมาะหรอกแต่ถ้าให้เลือกสองคนนี้ก็น่าจะเป็นชัยเกษมเพราะว่าอนุทินรู้เหมือนจะเป็น ธุรกิจการเมืองแล้วเรื่องเขากระโดงนี่ล่ะ ใช่ไหม เขากระโดงแล้วหัวสวนี่หัวชัดๆ
นะขอไม่เลือกดีกว่าแต่ถ้าใครที่จะมาเป็นนายกคนต่อไปมองเห็นประชาชนตาดำๆบ้างครับทุกวันนี้จะตายหากันหมดแล้วครับพอมีอำนาจคุณก็แก้เกมกันไปแก้เกมกันมา เนี่ยแหละครับ ผมก็เลยรู้สึกเบื่อ เนี่ยวิ่งวินทุกวันนี้นะครับหมาเดินยังแทบจะไม่ค่อยจะมีเลย
ก็อยากได้ลุงตู่มากกว่าดีกว่าปัจจุบันนี้ รุ่นสมัยลุงตู่เป็นนะ
ก็อยากให้ลุงตู่กลับมา
อยากได้ลุงตู่เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าอะไรอะไรเขาทำอะไรมันก็ดีขึ้นมาเยอะนะปัญหารอบข้างอะไรอะไรมันก็ไม่ค่อยมีนะ เรื่องชายดงชายแดนเรื่องอะไรอะไรมันไม่มีอะไรเกิดนะเขา ทำหมดนะเรื่องเขาเด็ดขาดดี
หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งปลดแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกแปด พรรคประชาชนมีมติโหวตนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกคนที่ สามสิบสอง พรรคเพื่อไทยแก้เกมหากโหวตนายชัยเกษมนิติสิริจะประกาศยุบสภาทันที ในสภาวะเช่นนี้เรามาลองฟังความคิดเห็นจากประชาชน ว่าอยากได้ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีของพวกเขา
ใครก็ได้ที่ทำให้ชายแดนเป็นของเราอ่ะ ให้ไทยให้ทหารไทย ชนะอ่ะแบบไม่ใช่มาเหมือนทุกวันเนี้ยมันดูแล้วมันมันเครียดอ่ะมันเศร้าอ่ะมันบอกไม่ถูกอ่ะมันยิ่งดูยิ่ง สงสารทหารไทยเนาะ
ผมเลือกชัยเกษมเพราะอย่างน้อยท่านก็เป็นนักกฎหมายไงเพราะว่าอนุทินรู้เหมือนจะเป็น ธุรกิจการเมืองเข้ามาทำธุรกิจเกี่ยวกับการเมืองไม่ได้ทำประโยชน์แก่ประชาชนมาก ก็ดูจากเขาเป็นว่ามหาไทยใช่ปะเขาก็ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอัน
ก็ตอนนี้ต้องถ้าสองคนเป็นไฟบังคับก็อนุทินดีกว่าครับมันพอได้ข้อกำหนดจากพรรคประชาชนน่ะพี่มันก็ จะให้ความรู้สึกว่า มันถูกข้อบังคับไปแล้วอะถ้าเขาผิดคำสัญญาด้วยมันก็จะเสียผลประโยชน์ในการเลือกตั้งของเขาด้วย
ผมว่าชัยเกษมจะดูดีกว่า นะผมว่ามันก็ไม่มีคนเหมาะหรอกแต่ถ้าให้เลือกสองคนนี้ก็น่าจะเป็นชัยเกษมเพราะว่าวุฒิภาวะยังดูดีกว่า เป็นนักกฎหมายใช่ไหมเป็นผู้พิพากษาอาวุโสเขาก็มี ดูดีกว่าอนุทินอนุทินไม่ได้เป็นอะไรเลยไม่มีผลงานอะไรเลย แล้วเรื่องเขากระโดงนี่ล่ะ ใช่ไหม เขากระโดงแล้วหัวสวนี่หัวชัดๆ
ถ้าเป็นคุณชัยเกษมตอนนี้เขายังตอบกันแบบไม่ตรงกันอยู่เลยอ่ะ ใช่ใช่ไหมพี่ ยังตอบไม่ตรงกันอยู่เลยมันก็จะเป็นคุณชัยเกษมได้ยังไงตอนนี้ ใช่ไหมมันก็ต้องเป็นคุณอนุทิน
เอาตรงๆป้ามองไม่ออกอะว่าใครจะเป็นนายกใครที่จะพร้อมที่จะทำให้มันดีขึ้นใช่ไหมมันก็วนอยู่อย่างนี้ วนมันก็วนอยู่แต่กลุ่มนี้ ใช่ไหม วน เพราะทุกคนมัน ทุกคนถ้าลื้อแล้วทุกคนที่เขาที่เขายกขึ้นมา มันก็ไม่มีคนที่เต็มร้อยใช่ไหมทุกคนมันผิดพลาดได้แหละลูกมันพลาดได้ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่คุณพร้อมที่จะทำดีไหมนั่นคือปัญหา
ก็อยากได้ลุงตู่มากกว่าถึงยังไงท่านก็ ยัง ยัง ยังดีกว่าที่ว่า ปัจจุบันปัจจุบันนี้ ดีกว่าปัจจุบันนี้ รุ่นสมัยลุงตู่เป็นนะครับ
ก็อยากให้ลุงตู่กลับมา
อยากได้ลุงตู่เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าอะไรอะไรเขาทำอะไรมันมันดีขึ้นมาเยอะนะปัญหารอบข้างอะไรอะไรมันก็ไม่ค่อยมีนะ เรื่องชายดงชายแดนเรื่องอะไรอะไรมันไม่มีอะไรเกิดนะเขา ทำหมดนะเรื่องเขาเด็ดขาดดี
ที่ที่ผ่านๆมาท่านก็ดีดีกิจการอะไรการค้าขายก็ ดีกว่าปัจจุบันนี้เยอะมาก
แต่มาเปลี่ยนรัฐบาล ว่าดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ดีไหมอ่ะ
ไม่ดี ว่าเขาว่าเศรษฐกิจดีก็ไม่เห็นดีตรงไหนเลย มันจะเป็นพักๆเป็นตามช่วงข่าวถ้าข่าวไปว่าอย่างข่าวว่าจะดีมันก็มาคนใช้เงินถ้าข่าวไม่ดีเนี่ยคนก็ป๊อกคนก็ไม่ใช้เงิน คุณอย่าบอกว่าโอ้ตรงนั้นเศรษฐกิจดีตรงนี้เศรษฐกิจตรงไหนดีอ่ะ คุณถามไหมคุณเดินตลาดไหมคุณดูไข่ไหม คุณดูผักไหม มันเป็นพื้นฐานนะ มันเป็นพื้นฐานของนี่นะคุณจะบอกว่าหุ้นขึ้นตรงนั้นนี่หุ้นขึ้นหุ้นขึ้นประชาชนรากหญ้าเขาไม่ได้เล่นหุ้นนะเขากินข้าว
ถ้าถามว่าอยากได้ใครนะครับเอาจากความเห็นส่วนตัวจริงๆเลยนะความรู้สึกข้างในเลยนะตอนนี้ผมเบื่อมากเลยเรื่องการเมืองเรื่องนายกหรืออะไรเนี่ยเพราะว่าไม่ว่าจะเลือกใครคนไหนเมื่อก่อนเรามีความหวังใช่ไหมเราชอบเราเลือกคนที่เราชอบแต่พอสุดท้ายแล้ว พอเข้ามาเป็นคิดแต่อำนาจของตัวเองผลประโยชน์ของตัวเองไม่เคยคิดถึงประชาชนที่หาเช้ากินค่ำบ้างเลยส่วนมากก็คือนักธุรกิจเนี่ยวิ่งวินทุกวันนี้นะครับหมาเดินยังแทบจะไม่ค่อยจะมีเลยคนมาขึ้นก็น้อยเพราะอะไรครับเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีรากหญ้าตายหมดใช่ไหมครับคนขายของก็ไม่มีคนซื้อ คนที่จะมาซื้อก็ตกงานส่วนมากใช่ไหมครับแล้วถามว่าตอนนี้จะให้เลือกใคร ก็ไม่รู้จะเลือกใครแล้วก็จะเลือกไปทำไมเพราะสุดท้ายแล้วพอคุณได้เข้ามากันพอมีอำนาจคุณก็แก้เกมกันไปแก้เกมกันมา เนี่ยแหละครับ ผมก็เลยรู้สึกเบื่อแต่ถ้าถามว่ามีนายกคนไหนที่อยากมาแก้ไขปากท้องของประชาชนจริงๆเนี่ยคุณมามองเห็นความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ย ผมก็อยากจะกลับไปเลือกอีกครั้งแต่ขอให้มาพัฒนาประเทศจริงๆนะขอไม่เลือกดีกว่าแต่ถ้าใครที่จะมาเป็นนายกคนต่อไปมองเห็นประชาชนตาดำๆบ้างครับทุกวันนี้จะตายห่ากันหมดแล้วครับ
ใครก็ได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะบริหารดีขึ้นใช่ไหมคุณจะมองแต่ว่าคุณจะเอาเฉพาะพวกคุณคุณจะเอาแต่ว่าพวกคุณยังไง อย่าเอาแต่ว่าพวกคุณให้มองคนรากหญ้าคุณอย่าเอาคนที่สูงคนสูงเขารวยอยู่แล้ว เขาไม่กระเทือนนะลูก หนูดูร้านอาหารที่เขารวยๆเขาไม่กระเทือนเลยพวกรากหญ้าพวกพอจะจะจะอยู่ได้มันอยู่ไม่ได้นะ คุณดูคนทุกคนอ่ะคุณไม่ใช่ว่าเอาคนไม่รู้เรื่องมานั่งเป็นนายก เอามามันเอามานั่งเป็นนายกแล้ววาดวาด ว่าดีมันก็ไม่ดีนะ ต้องเก่งต้องดูคนอื่นมั่ง ต้องฟังคนอื่นมั่งคุณเข้ามาคุณพร้อมไหม คุณพร้อมที่จะทำดีไหมคุณพร้อมที่จะดูแลประชาชนไหม ไม่ใช่คุณเข้ามา ออกออกแอกแอกแล้วก็ไปกันเรื่อยเอ้าคนอื่นก็ยัง คนอื่นก็ยัง <laughs> คนอื่นก็ยังทำอย่างนี้ได้แล้วเราจะทำทำไมอย่างเงี้ยจ้ะนายกต้องเยอะคุณต้องมองให้ทะลุ ว่าประเทศนะไม่ใช่บ้านคุณไม่ใช่ครอบครัวไม่ใช่บริษัทหนึ่งเล็กๆที่คุณจะเอานี่ คนทั้งประเทศนะ แต่อย่างคุณไม่ได้ต้องเอาใจคนทุกคนแต่คุณต้องเอาอย่างน้อยก็ทำมาหากินให้คล่อง
หลังยุบสภาเลือกตั้งใหม่ พอมีความหวังไหมประเทศเรา
พอมีความหวังไหมก็ลึกๆสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมคิดว่า เขาน่าจะเอาเหตุการณ์ที่ผ่านมาบ้านเมืองตอนนี้มาเป็นบทเรียนว่าไม่ว่าใครจะมาเป็นเนี่ยถ้าคิดถึงประโยชน์ส่วนตัวแล้วแล้วก็มาแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาในเรื่องของการเมืองเนี่ยประเทศมันไม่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 เดินหน้าต่อได้ครับมันไม่เจริญสุดท้ายก็ต้องมาจบเหมือนเดิมตรงที่ว่า นายกทำผิดก็ต้องมายุบสภายุบสภาไม่ได้ก็ต้องมาเลือกนายกแทนขึ้นมาใหม่และผลสุดท้ายผมว่าถ้าไม่จบสุดท้ายก็ไม่พ้นถ้ารัฐบาลทำอะไรไม่ได้คุมอะไรไม่ได้ทหารก็ต้องออกมาเหมือนเดิม สุดท้ายก็กลับไปวงเวียนเดิมคำว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงจะไม่มีจะไม่เกิดถ้า นักการเมืองยังเล่นเกี่ยวกับผลประโยชน์ของตัวเอง
อนุทินเขาฉลาดไง เขารู้จักว่ารัฐธรรมนูญมันเป็นยังไง แล้วเขาใช้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญอะมาทำประโยชน์ให้แก่เขา ใช่ไหมเมื่อเหมือนพรรคก้าวไกลพูดอะ ต้นไม้ที่มันเป็นพิษอะลูกมันก็ต้องเป็นพิษ จริงไหม นี่ไงผลของรัฐธรรมนูญ คือใครเข้ามาก็ได้นะแต่มันทำอะไรไม่ได้มากหรอกเพราะตัวรัฐธรรมนูญมันบังคับ มันต้องแก้ก่อน ต้องแก้รัฐธรรมนูญก่อนมันถึงจะดีขึ้นนะผมว่างั้นนะ
แล้วถ้าสมมติคุณอนุทินได้เป็นนายกขึ้นมาจริงๆคาดหวังอะไรจากนายกคนนี้บ้างครับ
สุดแล้ว
เอ่อทำตามสัญญาเลยครับสี่เดือน สี่เดือนแล้วก็แก้นู่นแก้นี่ตามที่ตามที่ข้อตกลงที่ให้ไว้ครับ แค่นั้นแหละครับเลือกตั้งใหม่เขาก็น่าจะได้คะแนนเสียงอันดับสองครับ ผมว่า
ครับมีอะไรอยากพูดเพิ่มเติมไหมครับพี่
ก็ <laughs> ถ้าได้เป็นก็รักษาคำพูดแค่นั้นพอพี่
โอเคครับ
ครับผม